รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะทุกวันจันทร์แบบนี้นะคะ คุณผู้ชมมีนัดกับเราสองคนในรายการ Special Things ค่ะ
ท่านผู้ชมเดาถูกไหมครับว่าเราสองคนอยู่ที่ไหนกัน
โอ้โห คงจะเดายากนะคะ เพราะว่าเท่าที่ดูจากบรรยากาศตอนนี้นี่ไม่มีอะไรบอกเลยว่าอยู่ตรงไหนของประเทศไทยค่ะ
ใช่แล้ววันนี้เราสองคนจะพาท่านผู้ชมมาดูวิธีการปลูกผักกระเฉดซึ่งถือว่าที่เนี่ยเป็นอันดับต้นๆของประเทศเลยทีเดียวครับ
ที่นี่เขาบอกว่าทำรายได้ให้กับชาวบ้านเป็นอย่างงามเลยนะคะ
เราไปดูซิว่าเขาปลูกกันยังไงไปเลยครับไปกันเลยครับ
สนับสนุนโดย หลงรักประเทศไทยโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
ท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่กับอดีตผู้ใหญ่บ้านคุณสมทรงรักษาธรรมซึ่งเป็นอดีตผู้ใหญ่ตำบลหนองปลือนะครับสวัสดีครับผู้ใหญ่ครับ
สวัสดีค่ะ
ยังขอเรียกเป็นผู้ใหญ่อยู่กันแล้วกันนะครับเพราะแกก็ผู้ใหญ่จริงๆนี่ถือว่าเป็นครั้งแรกเลยนะครับเนี่ยที่มาทุ่งผักกระเฉด
ค่ะ ใช่ค่ะ
ไม่เคยเห็นเลยมันกว้างใหญ่ไพศาลทั้งหมดพื้นที่ทั้งหมดที่เขาปลูกผักกระเฉดกันนี่เยอะไหมฮะ
อืม
ก็ถือว่าตำบลหนองปลือเยอะที่สุด
เยอะ
ของจังหวัดสมุทรปราการ และก็เยอะที่สุดของอำเภอบางพลี
คือส่วนใหญ่ชาวบ้านในเขตนี้ที่อยู่ตรงนี้เขาก็ทำอาชีพก็คือปลูกผักกระเฉด
ปลูกผักกระเฉดเลี้ยงปลา
นั่นเอง ทำเกษตรกรรมอ่า
ทำสวนเกษตรกรรมทั้งหมด
ค่ะ
ถือว่าแถบนี้ติดกับรั้วสนามบินแต่มีคลองกั้นอยู่
เออ
ของหนองงูเห่า
คลองหนองงูเห่าอาชีพนี้มันดีไหม
อาชีพนี้ก็ก็ดีเกษตรกรอยู่ได้
อือฮึ
ค่ะ
แล้วปลูกยากไหม
ปลูกยากไหมมันก็ยากพอๆกับเลี้ยงลูกอ่อนแหละ
โอ้ ทำไมอ่ะทำไมมันเริ่มยังไงมันเริ่ม
<laughs>
มันเริ่มถ้าเป็นบ่อปลาอยู่แล้วนะเมื่อก่อนนะครับเป็นบ่ออยู่แล้วเขาก็วิทย์ออกวิทย์ออกแล้วก็ผักกระเฉดมาดำตอนดำแม่ประมาณยี่สิบเซนพอดำเสร็จแล้วก็วิทย์น้ำออกให้แห้ง
ยังไงผู้ใหญ่ อ่าฮะ อ้าว
ค่ะ
ตากคือให้รากผักกระเฉดติดดิน
อ้าว อ๋
ประมาณสัก
อ๋อ
อ
อาทิตย์หรือสองอาทิตย์
ค่ะ
แล้วให้ผักกระเฉดนี่ติดดินแล้วมันจะแตกยอดออกแล้วก็ค่อยเอาน้ำใส่ทีละน้อย
อ๋อ
ค่ะ
ระยะเวลาจากดำแล้วก็ใช้งานได้จนกระทั่งจำหน่ายนี่กินเวลานานไหม
ธรรมดา ประมาณสี่สิบห้าวัน
อุ้ยแป๊บเดียวเอง
เออ ไม่นานไม่นาน
สี่สิบห้าวัน
เมื่อเราเก็บเสร็จแล้วเนี่ยนะก็อยากอยากจะถามต่อว่าแล้วเพาะพันธุ์มันเนี่ยของเก่ามันยังอยู่ที่ล่างไหมเก็บแล้วนี่ต้องรื้อทิ้งหมดเลย
ถอนรากถอนโคนหมดเลย
ถ้าถ้าเลิกหมดสี่ห้างวดนะสี่ห้าอาทิตย์อ่ะ
ฮะ
ค่ะ
ไม่ถอนก็วิทน้ำแห้งแล้วก็จับเนี่ยรวบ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 
อ๋อเขามาเป็นกออีก
ลบมา มือเป็นกอแล้วก็วิทน้ำให้แห้ง
อ๋อ ค่ะ
อ๋อ
รากจนมันก็จะแตกจับพื้นดินอีก
อ๋อแสดงว่ามันลงทุนทีเดียวตอน
ค่ะ
ทีเดียว
แรกแล้วก็เสร็จแล้วก็อยู่กับเราได้ตลอดเวลาเลย
มันก็ไม่ตลอดสักห้ารอบแล้วก็ลื้อไปทีหนึ่ง
อา ค่ะ
แล้วก็เก็บพันยอดๆเนี้ยเอาไว้ดำใหม่
อ๋อ เอามาเป็นพันธุ์ต่อ
อ๋
อ่าไม่ต้องซื้อเอาเก็บ
อืมไม่
ออา
พันต่อ
ต้องซื้อพันธุ์
ค่ะ
แล้วอย่างเงี้ยรายได้ต่อไร่ โอเคไหม
โอเคชาวบ้านอยู่ได้
โอเคอยู่ได้สบาย
ชาวบ้าน
อยู่ได้
เลย
อยู่ได้ค่ะ
เพราะมันเป็นรายได้เป็นอาทิตย์สี่ห้าวันแล้วก็ได้มาอีกสี่ห้าอาทิตย์
เออ
ก็ได้ ตลอดรายได้สี่ห้า
แสดงว่าแถบนี้ปลูกผักกระเฉดเป็นหลักแล้วก็มีสวนก็เรียกเกษตรพอเพียง
เกษตรพอเพียง
ใช่ไหมฮะมีมะละกอปลูกมีมะม่วง
มีมะม่วงมีมะนาวมีทุกอย่าง
ทุกอย่างพร้อมหมดเลยตรงนี้
กล้วยพวกอะไรมีหมด
เอาละท่านผู้ชมครับถ้าเกิดท่านผู้ชมสนใจอยากจะมีอาชีพเสริมหรือมีพื้นที่นาอยู่เป็นที่รกร้างแล้วก็มีน้ำขังอยู่ตลอดเวลาหรือสามารถ
ไอ้น้ำจืดนะ
เออสามารถจะถ่ายน้ำจืดมาได้แล้วก็นะครับก็เป็นอาชีพที่น่าสนใจอาชีพหนึ่งวันนี้ขอบคุณผู้ใหญ่สมสมมากครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ และช่วงนี้นะคะเราก็ยังมีสาระดีๆมาฝากคุณผู้ชมกันต่อค่ะ
ปัญหาขยะล้นเมืองถือเป็นปัญหาที่กรุงเทพมหานครให้ความสำคัญมาโดยตลอด ปัจจุบันกรุงเทพมหานครได้จัดเก็บค่าธรรมเนียมการเก็บขยะกับประชาชนรวมเป็นเงิน สี่ร้อย ล้านบาทต่อปี โดยงบประมาณที่จัดเก็บได้จากประชาชนถือว่ายังไม่เพียงพอสำหรับค่าบริหารจัดการขยะของกรุงเทพมหานครที่มีมูลค่าสูงถึง หกพัน ล้านบาทต่อปี นี่จึงเป็นเหตุผลสำคัญที่กรุงเทพมหานครอาจจำเป็นต้องปรับค่าธรรมเนียมการบริหารจัดการขยะให้เหมาะสมยิ่งขึ้น หากเราทุกคนต้องการลดค่าใช้จ่ายในกระบวนการบริหารจัดการของกรุงเทพมหานคร สิ่งหนึ่งที่เราควรทำเป็นอย่างแรกคือการคัดแยกขยะให้เป็นกิจจลักษณะนิสัย คิดก่อนทิ้งทุกครั้ง และปลูกฝังให้คนในครอบครัวตระหนักถึงการใช้ทรัพยากรอย่างมีคุณค่ามากที่สุด เมื่องบประมาณการบริหารจัดการขยะของกรุงเทพมหานครลดลง งบประมาณส่วนที่เหลือก็จะสามารถนำไปพัฒนาและสร้างประโยชน์แก่ประชาชนชาวกรุงเทพมหานครได้อีกมากมาย เมื่อถึงเวลานั้น กรุงเทพมหานครก็จะเป็นเมืองที่น่าอยู่ และเป็นมหานครสีเขียวอย่างที่เราทุกคนหวังไว้ รักกรุงเทพร่วมสร้างกรุงเทพกับหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร
สนับสนุนช่วงโดย
ปตทจัดหนัก อเมซอนจัดเต็ม แจกจริง ทองคำมูลค่ารวม สิบสอง ล้านบาท
บ้านสมุนไพรสุทวิน เขียนคิ้วถาวร โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ แปด ศูนย์ สาม หนึ่ง แปด เก้า ศูนย์การแพทย์ธนบุรี โทร ศูนย์ สอง สี่ หก หก เก้า เก้า ห้า ห้า น้ำมันยาตรามาวิน